สวัสดีครับสวัสดียามบ่ายๆนะครับวันนี้มาดูเจ้าบ่อเงินฝังปุ๋ย ไม่มีดินดันมาฝังปุ๋ย อ้อยรถตัดนะครับ โดยใช้เครื่อง ฝังกบใบ สับใบแล้วก็ฝัง ไว้ทีละร่อง ตัวนี้จะเป็นคัตเตอร์ ripper อยู่ข้างหน้า ripper อยู่ข้างหลัง ripper จะสับ ใบอ้อยก่อนแล้วครับแล้วก็ตัว ขาแข็งก็จะใส่ปุ๋ยไปพร้อม แต่ เนื่องด้วยว่าฝนตกหลายวันติดต่อกันนะครับทำให้มัน ดินข้างล่างมันไม่ค่อยแข็งเลยอุ้มใบไป เอ้ยเอ้ย เอ้ย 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 มองข้างหลังมึงดิ มันสับไม่ค่อย ขาดเพราะว่าข้างล่างมันเปียก แต่อ้อยแปลงนี้ใบหนามากเลยครับ ประมาณเกือบคืบเลยนะครับ ดูครับฝัง แหวกออกไป ปึ๊บริปเปอร์ ขูดหน้าดินปุ๋ยลงกบ แบบนี้มันจะลด การระเหยความชื้นออกจากหน้าดินได้ดีครับ แค่ร่องเดียวก็ปิด ใบอ้อยก็จะปิดคืน กบปิดความชื้นความชื้นก็ จะยังอยู่อ้อยก็หากินได้ดีปุ๋ยก็ละลายได้ดี จะมีบางที่ที่อ้อยใบอ้อยมันหนามันก็จะฟูขึ้นครับ มันสับไม่ขาดเพราะว่าข้างล่างมันเปียกเกินไป